Thank you very much for your cooperation.
This bronze Buddha image in subduing Mara or sitting posture has typical Lanna touches of pointed hair curls, a plump torso, and prominent chest. The face is round with a gently smiling expression and has long earlobes. The image was made in the mid-17th century. At that time, Nan was ruled by Burma, and this statue belonged to an earlier city ruler named Chao Maha Prom Surathada. Later, it was handed down to the ruler's descendants his death. Now this Buddha image belongs to the Fine Arts Department.
Astrology, also known as fortune-telling, is a universal principle. The nomadic gypsy tribes are considered to be the founders of the famous fortune-telling technique. Civilizations from thousands of years ago, in a bygone golden era, have had their own form of fortune-telling.
พึ่งกันเยอะไหมก็คิดว่าน่าจะพึ่งกันเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าเหมือนพอเหมือนตรงนี้มันได้รับการยอมรับเยอะอย่างเงี้ยค่ะคนก็เลยคิดว่า ก็คือพึ่งก็คือรู้ไว้บางทีก็ไม่ได้เชื่อหมดแต่ว่าก็เชื่อบ้างดีกว่าอะไรเงี้ยอย่างเหมือนดูเรื่องบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเออก็ไม่เป็นไรถ้าไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ว่าก็ทำไว้ก็ดีกว่าอะไรเงี้ยพวกฮวงจุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีความรู้สึกว่าคงแบบว่าสังคมนี้มันคงไม่มีที่พึ่งแล้วอะนอกจากไปดูหมออะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับว่า อยากรู้อนาคตว่ามันจะไปแย่อีกแค่ไหนจะได้เปลี่ยนตัวเองอะไรเงี้ย
Today, Arunwit reads clients for their fortunes and can perform auspicious name changes from his office and through his website www.mahamongkol.com. This site contains a lot of information on astrology.
หมอดูทุกคนถ้าเป็นนักฟังที่ดีก่อนเนี่ยแล้วเราก็จะรู้ปัญหาของเขาอยู่ตรงไหน แล้วก็ใช้ศาสตร์ที่เราเรียนมาเนี่ย พยายามหาทางแก้ปัญหาให้เขา ทุกอย่างคือศาสตร์และศิลป์
Fortune tellers have certain qualities that make them good listeners with the ability to restore their clients' faith in themselves and the world.
จริงก็ถามว่าหมอดูมันแบ่งกันยังไง ผมว่ามันเป็นเรื่องสถิติมากกว่าระหว่างคนที่จะเก่งกับไม่เก่ง คนที่เก่งมากๆอาจจะไม่มีชื่อเสียงในสังคมก็ได้ เพราะเขาไม่ปรารถนาที่จะมีชื่อเสียง ผมรู้ว่ามีใครบ้างเพราะผมเองก็เคยไปขอความช่วยเหลือเขา นะในสมัยก่อน หลายๆคน มีชื่อเสียงแต่อาจจะไม่เก่งจริงก็ได้แต่ผมก็ไม่ได้ว่าเขาไม่เก่งทุกคนนะเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นไปได้ เพราะไม่มีใครเก่งทุกเรื่องคนเก่งฮวงจุ้ยก็คงเก่งเรื่องฮวงจุ้ยไปเลยคนเก่งเรื่องดูดวงก็คงเก่งเรื่องดูดวงคนเก่งดูเรื่องลายเซ็นก็คงเก่งเรื่องลายเซ็นคนเก่งเรื่องนามศาสตร์ก็เก่งเรื่องนามศาสตร์มันเป็นเหมือนแพทย์เฉพาะทางไปแต่ละคน
In modern Thai society, fortune tellers can be found everywhere from corporate office buildings to the roadside and in public parks. Their skill is something you'll have to ascertain for yourself. It's like a test of your luck.
ทุกอย่างมันมีความเสื่อม เมื่อมันมีจุดรุ่งโรจน์ที่สุดมันก็ต้องเสื่อม หมอดูก็เหมือนกัน มันมีจุดตกต่ำโดยเฉพาะทุกวันที่เราเห็นว่า มันเยอะมาก มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าทุกคนก็สัมผัสกับระบบในการที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกในการดูหมอแต่จริงๆผมก็ยังคิดว่าการดูหมอเรื่องว่าไปหานักโหราศาสตร์ คุณต้องมีเวลา คุณต้องใช้เวลาแล้วคุณก็ต้องศึกษาหมอดูคนนั้นด้วยเหมือนคุณไปซื้อหนังสืออะสักเล่มนึงที่คุณอยากซื้อ คุณคงไม่ได้ดูเพียงหน้าปกแล้วคุณซื้อ คุณต้องเปิดดูหน้าในมันบ้างแล้วศึกษาคุณก็ต้องศึกษาหมอดูคนนั้นเหมือนกันว่า คุณจะเชื่อถือเขาได้อะไรไม่ใช่หมอดูบอกคุณคุณต้องเชื่อเขาหมดคุณต้องศึกษาหมอดูคนนั้นด้วย
These days, Arunwit devotes himself to his new career. He believes strongly that making fun of others will bring no good. He points out that a fortune teller should pacify his clients and provide him with good suggestions to solve the problem.
ผมโชคดีที่มีโอกาสได้รู้จักอาจารย์เก่งๆหลายคนโชคดีที่มีเพื่อนเป็นนักโหราศาสตร์เก่งๆหลายๆคน โชคดีที่ ได้เรียนรู้โหราศาสตร์ไทย และโหราศาสตร์จีนในเวลาเดียวกัน นะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างก็คือ เรารู้สึกภูมิใจที่มีส่วนที่ได้ทำให้คนที่เขามีทุกข์เนี่ยเขาพ้นทุกข์ แล้วผมก็รู้สึกว่า ผมรักวิชานี้ อยากจะ เก็บมันไว้ให้ลูกหลานให้คนที่สนใจไม่ให้สูญสลายไปจากประเทศไทย นะครับก็ยินดีถ้าใครสนใจอะไรเงี้ย เราก็ <coughs> ยินดีที่จะถ่ายทอดและให้คำแนะนำ
After all, life is in our hands, and we're all to get our just desserts. Although we can't determine our destiny, we can choose our own path. It's up to you whether you believe in astrology or not. But there's little doubt that if you do good, you'll get good in return. Removing the negativity in your life will lead you to success.